อืมเจ้าของสวน
สวัสดีครับพี่น้อง ถึงแล้วถึงแล้วผู้ใดเป็นเจ้าของสวนน้อ
แบบน้ำก็เจ้าน้ายัง
แม่ใหญ่นี่บ่เป็นเจ้าของสวน <laughs> ถามเพิ่นบ่
ถามเลย
ครับ
<laughs>
มาสวนข้าวกันยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับยาย
ไปหยัง
สวนบักพร้าวยายบ่นี่
สวนมะพร้าวของหลานสาว
บ่เพิ่นนี่บ่บ้านเพิ่น
จ้า
อ๋อ
แม่นเบิดละร้านอาหาร
บ่
ค่ะ
อืมเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้ถามเพิ่นน้อ
อืมเขาจัง
เพิ่นอยู่บ้านบ่
อืม
ครับครับจอดรถนี่ได้อยู่บ่นี่พี่น้องเอารถเข้าจอดนี่ก็ได้เนาะเนี่ยพี่น้องสวนมะพร้าวจอดรถนี่ได้อยู่บ่ยายจอดรถนี่ได้อยู่เนาะอ๋อของหลานเราพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งนะครับฮอดสวนมะพร้าว
มีรถแล่นเข้าบ่
ครับพี่น้อง อันนี้คือเป็นสวนมะพร้าวเพิ่นขออนุญาตเด้อเจ้าของเพิ่นจักอยู่ไสดอกนะครับฮะ
ขุดร่องแล้วปล่อยน้ำไว้ข้างข้างมะพร้าวมันก็มันได้น้ำมันก็ขึ้นเร็ว
โอ้เขาเจ้าขุดคลองพี่น้อง
เราบ่ต้องขุดก็ได้เราแค่มีสายยางพาดไปมันต้นมันน่ะ
ของหลานสาวเพิ่น
มันก็เปิดโซลาร์เซลล์นี่ก็โซลาร์เซลล์
คือเป็นแต่บ่เป็นหน่วยแท้
ฮะ
คือเป็นแต่บ่เป็นหน่วยแท้
บ่เป็นแล้วน้ำมันบ่ได้อันนี้เขาจะเอาไปใส่ปุ๋ย
อืม เป็นอยู่เดะพี่พี่น้องเบิ่งต้องสอบถามเพิ่นต้องสอบถามเอาประสบการณ์นำเพิ่นล่ะพี่น้องอืมก้นจีบเด้เนาะนี่เนาะพี่น้องนี่อะสวนบักพร้าวโอ้หลายต้นเลยพี่น้องเบิ่งพี่มงคลไปนำหาเจ้าของเพิ่นอยู่นะครับสงสัยมาแล้ว
เดี๋ยวจะพร้อมกัน
ไสนี่อะนะครับมาเห็นเจ้าของเพิ่นแล้ว
อันนี้ว่าจะเอาไปปลูก
สวัสดีครับอ้ายครับนี่นะครับพ้อเจ้าของสวนเพิ่นแล้วนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ แต่ว่า
พี่โอ้เพิ่นมีอั่นร้านอาหารพร้อมอะ
ครับผม
ร้านอิหยังเกาะคือหม้องนี้ฮึ
ร้านวันดี ๆ ครับ
อ๋อร้านมันดีๆนะครับ
วันดี ๆกับเอ่อ โกดังหมูกระทะครับ
โกดังหมูกระทะนะครับพี่พี่อิหยังครับขออนุญาต
เออ ผมชื่อ ชื่อด้อมครับ ชื่อ
พี่ด้อมนะครับอ้ายปลูกมาจักปีแล้วครับนี่
สวนนี้ อ่า ประมาณ หก ปี
หกปีบ่
ครับ
หกปีนี่คืออั่นพี่เอาพันธุ์มาแต่ไสครับนี่
เอ่อ มา มา อ่า สวนจากราชบุรีครับ
จากราชบุรีครับพี่น้องอ๋อคือไปเอาพันธุ์อยู่พู้นเลย
ครับผม
บ่ได้เพาะพันธุ์ขายบ่นี่
บ่ ยังครับ
อุ๊ยว่าสิมาซื้อนำซั้นแหล้ว <laughs>
<chuckles>
ขออนุญาตชมสวนครับ นะครับ ขออนุญาตชมสวนพี่เพิ่นพี่ด้อมนะครับ ก็คือทั้ง ทั้งเบิดในนี้จักต้นครับนี่
อ่า ที่ผมปลูกนี่ ร้อยยี่สิบห้า ต้นครับ
อ้ายเข้าร่มก็ได้ครับ เข้าร่มมันแดด ร้อยเท่าใดเกาะ
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า อ๋อ เราต้อง เราต้องขุดร่องบ่
อ่า แล้วแต่พื้นที่ที่เราปลูกนะครับ
โอ้ ครับ
ถ้าเป็นพื้นที่ต่ำที่มันมีน้ำขัง เพิ่นว่าแนะนำให้ขุดเป็นร่อง
อ๋อ
นะครับ แต่ถ้าพื้นที่เราที่ ที่มัน มันบ่มีน้ำขัง เราก็บ่ต้องเฮ็ดร่องก็ได้
อ๋อ บ่แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าต้อง ก็ใช้น้ำคือกัน
ครับ
อืม ครับพี่น้อง ร้อย ร้อยยี่สิบห้าต้น อันนี้ก็คืออั่น
ช่วงกำลัง กำลัง รักษาอยู่ครับ <chuckles> ยังบ่งาม
รักษาหมายถึง
มันมีแมงมีนี่มาลงนะครับ
อ๋อด้วงด้วงลงน่ะบ่ อืม จำเพาะใบมันอันนี้พี่น้อง
หกเมตรครับ
นะครับ
ครับ หกคูณหก ครับ
อ๋อ ระยะ ระยะนี่คือหกคูณหกบ่ ระยะปลูกหกคูณหกนะครับ ก็คือ พิ พี่ พี่ด้อมนี่ได้ ได้ผลผลิตช่วง ช่วงใดครับนี่ ช่วง
เอ่อ ผมได้ประมาณเข้าปีที่สี่ครับสามปีกว่ากว่าครับ
ปีที่สี่บ่ สามปีกว่า
เพราะดูแลมันบ่ค่อยดีปานใด
อ๋อ
เพราะสวนเพิ่นว่ามันเข้าปีที่สามนี่ก็เริ่ม เริ่มได้ผลผลิตแล้วเพิ่นว่า
โอ้ ครับครับครับ
ครับ
อืม นะครับพี่น้อง ร้อยยี่สิบห้าต้น เพราะว่ามื้อวานขับรถผ่านบ่ได้แวะเข้ามา ก็มื้อนี้ก็เลยเข้ามา อ๋อ เพิ่นอยู่ อยู่ในช่วงรักษามันอยู่ เพิ่นว่ามันมีด้วงนะครับ จั่งว่าใบใบมันอยากแห้งเนาะ
บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นปานใด ยาก
อ๋อ ก็ ก็คือเพราะ เพราะเพิ่นมีร้านอาหารแหมพี่น้องนะครับ ก็เลยสิได้
ครับ
สิได้ อั่น อยู่ร้านอาหารซะส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือบ่ได้ อั่น นี่ก็ปลูกไว้ อ๋อ
แรกๆก็ใช้น้ำมันอันนี้ไว้บ่ครับ
ครับ ตอนลงทีแรกเลยผมเดินเป็นท่อไอ้เขาเอิ้นท่อ
สิหยดใส่ลำต้นต้นเลย
แม่นครับ
ใส่ต้น
นี่ครับพี่น้อง
โซลาร์เซลล์
ครับ
เรา
แต่ถ้าเกิดเราเรา
ช่วงแรกผมผมอาศัยน้ำอยู่แท็งก์นะครับ
เราปลูกใส่คูสระจั่งซี้กับเฮ็ดร่องจั่งซี้มันก็แตกต่างกันจั่งใดแหน่ครับ
เอ่อ ปลูกใส่คูสระผมว่าก็ดี เพราะว่าดินแถวนั้นมันก็จะชุ่มตลอดเนาะครับเนาะ
อื ม
คูสระแต่สระสูงนี่นะแต่ว่าสิใช้น้ำเอาเป็นน้ำหยดขึ้นมา
แม่นบ่เพราะว่า อ๋ อ ครับ มันก็ต้อง ต้อง ต้องได้ใช้น้ำหยดใส่แหละครับ ถ้าว่าคูมันสูง
มันต้องใส่จนกว่าเพิ่นใหญ่เลยว่ะประมาณจัก
โอ้ร้อย ร้อยยี่สิบห้าต้นครับ
จนติด
จนติดครับ แต่แต่ก็ติดง่ายอยู่แต่ว่าช่วง
ช่วงช่วง ช่วงช่วงที่เป็น อั่น ช่วงที่เก็บนั่นดกบ่อ้าย
ดกอยู่ครับ
ดกอยู่เนาะ
ครับ
อืม เพิ่นก็บ่ค่อยได้ อั่น
ใส่ใส่
แสดงว่าบ่ค่อยได้เข้ามาปานใดเนาะ
ช่วงปีสองปีหลังนี้บ่ค่อยได้
อืม บ่ค่อย
ถ้า
อันนี้เพิ่นปานใด
อืม ครับ
อันนี้เพิ่นลงแล้วเราต้องมียาใส่ต่างหาก
ครับพี่น้อง
แม่นครับ ช่วงน้อย ช่วงกำลังใหญ่นี่
ร้อยยี่สิบห้าต้น
มันสิมีพวกด้วง พวก พวกแด้พวกหยังมากวนนะครับ
ร้อย
เราต้องฉีดพ่นยานั่น
ไป
ร้อยยี่สิบห้าต้นนี่จักไร่ครับอ้ายนี่ พื้นที่
เอ่อ พื้นที่ตรงนี้น่าจะประมาณ ประมาณสองไร่
สองไร่บ่นี่อืม
ครับสองไร่ หน่อยหน่อย สองไร่กว่ากว่า
ครับ โอ้ หลายอยู่เดะพี่น้อง ผมก็บ่ได้ย่างเลาะลงไปเด้อพี่น้อง ถ่ายอยู่เทิงโคกนี่ <laughs> ครับ ร้อยยี่สิบห้า ต้นนะพี่น้องนะครับ สวนมะพร้าวของคุณพี่ดอมนะครับ พี่ดอมนะครับ ร้านอาหารวันดีๆนะครับ อยู่ เอ่อ อำนาจเรานี่ล่ะนะครับ เส้นทางไปอำนาจวงศา อันใดมันบ่ อัน อันใดที่มันบ่เป็น บ่มีด้วงลงมันก็เป็นหมากอยู่เดะพี่น้อง โอ้ แถวนี้ดกอยู่เดะ นี่ครับ แถวนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าอยู่ในช่วงกำลังรักษาอยู่ โอ้ ฝั่งทางนี้เป็นหมากครับพี่น้องนะครับ โอ้ นะครับ เป็นหมาก เป็นหมาก แถวนี้ครับพี่น้อง เบิ่ง พู้นน่ะ ดกอยู่เด้อ โอ้ แถวทางหน้ามันเป็น มันเป็น มันเป็นโรคครับพี่น้อง ปี ฝั่งทางพี้มันเป็นหน่วยพี่น้อง ฝั่งทางนี้บ่มีด้วงนะครับ ฝั่งทางนี้บ่มีด้วงครับ ฝั่งทางนี้บ่มีด้วง เป็นหมากอยู่ พู้นน่ะ โอ้ ดกอยู่เดะพี่น้อง แต่พอเพิ่นว่า อั่น ช่วงเก็บผลผลิตทีแรกมัน มัน ได้ผลผลิตดีอยู่ หกคูณหกเมตร นะครับพี่น้อง ร้านอาหารวันดีดี เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเป็นสวนเป็นอันนี้คักพี่น้อง อู้ เอานะครับ
เขาลงต้นอยู่มันลงแรงเข้าไปแล้วตรงนี้ของต้นมันมันจะอยู่มันสิเป็นมันเป็นหล่องตามลง
นี่สร้างหลายศึกษาอยู่พี่น้อง
ต่ำแต่ว่าตรงสูงสูง
ครับ ให้มันเป็นจั่งซี้ ครับแล้วก็มีขอบเทิงๆอยู่จั่งซี้
อ๋อ ให้มันเป็นโคนเนี่ยมากมันมีของข้างล่าง
แม่นครับ เวลาน้ำลงให้มันลงให้มันลงไปเรื่อยๆมันสูบออกไปเรื่อยเรื่อย
อ่าตรงนี้
เพื่อหญ้าเพิ่นจะดึงออกไปไกลได้ไวนะครับ อันนี้น้ำแล้วก็พอยามใส่ปุ๋ยยามรอบต่อไปก็ค่อยขยายวงออก
ใส่ใส่ปุ๋ยทีแรกเลยป่ะ
ครับผมบ่ได้ลองบ่ได้ลองบ่ได้ลอง
สุดยอดอยู่ครับ
ต้นเลย
โอ้ อั่นฝั่งทางนี้
ที่
ช่วงที่แรกก็
ที่ผมที่
ฝั่งทางนี้ อั่น
บอกเขาบอกว่าใส่ประมาณ
แมงลงเบิดเลยตั่วหนิ
อย่างน้อยสิบกิโลห้ากิโลสิบกิโล
ผมไม่ได้ลอง
ใช่ไหม เราไม่ได้ลอง
ปุ๋ยที่ว่าคือปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกอะไรพวก
เพราะเห็นเขาบอกกลัวมัน มันจะเค็มมันจะไอเนี่ยอ่าพวกเชื้อราด้วย
มันเชื้อรา
อ้ายรักษาจั่งใดครับนี่ อั่น ที่มัน อั่น แห้งแห้งอยู่ตอนนี้น่ะ
เออมันเป็นพวกด้วงมาลงครับให้เขาฉีดยา
อ๋อ ฉีดยาบ่
ครับฉีดยา
ฉีดยอดเลยเหรอครับ
ด้วงครับเขาพ่น
อืม
ทั่วเลย
อืม
อืม แต่ว่าฝั่งนั้นบ่เป็น ฝั่งนั้นเป็นหมากดกดก
ครับ
อืม
แถวฝั่งทางนั้นครับ ที่เป็นแต่ฝั่งทางนอกนะครับ อืม นะครับ ฉีดยาเอา
แล้วก็เขาบอกว่าปลูกปุ๊บพอมันจะโตปุ๊บไม่ต้องไปรีบตัดใบ
ใช่ครับสี่ปีแรก
อืมนะครับ
อ่าๆ
อ้ายเลาว่า
อย่าไปยุ่งกับใบเลย
ใช่ไหม อ๋ออย่าไปยุ่งกับใบใช่แล้ว
ถ้ามันขวางทางก็เอาเชือกมาโยงออกก็ได้แต่อย่าไปตัด
อื
สี่ปีแรกให้ผ่านสี่ปีไปก่อน
ม นะครับ
ก็มีก็ก็มีการดูแลที่มีเคล็ดลับอะไรเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือมาเบิ่งสวนมะพร้าวนะครับ มื้อวานนี้บ่ได้เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้อง เอานะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคุยกับอ้ายเลา ศึกษากับอ้ายเลาเบิ่งนะครับว่าอิหยัง เพราะว่าตอนนี้พี่หลายก็คุยกับอ้ายเลาอยู่ว่าศึกษาอยู่เอาพันธุ์จั่งใด ปลูกจั่งใดนะครับ ก็บ่ได้ อั่น ว่าสิ อั่น เฮ็ดเป็น อั่น กิจจะลักษณะอิหยังมากมายดอกพี่น้องนะครับ ก็สิลอง ลองเฮ็ดเบิ่งนั่นล่ะนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ตอนนี้พี่เลากำลังรักษาอยู่ ด้วงลงนะครับ ด้วงลงของเลานะครับ ใบแห้งเบิดเลยพี่น้อง ใบอันนี้เลากำลังรักษาอยู่ แต่ว่าฝั่งทางนั้น อีก อีก คลองฝั่งทางนั้นบ่เป็นหยังนะครับ ฝั่งทางนั้นบ่เป็นหยังนะครับ นี่นะครับด้วงลงของเลาใบอันนี้เบิดเลยนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็มาเลาะเบิ่งสวนของคุณพี่นะครับ พี่ด้อมนะครับ เจ้าของร้านอาหารวันดีๆนะครับ เพิ่นก็กำลังคุยกับ <laughs> ช่างหลายอยู่นะครับ ช่างหลายศึกษานำเพิ่นอยู่นะครับ เพราะว่าสิให้ช่างหลายเบิ่งให้นะครับ อยู่อำนาจเจริญครับพี่น้องนะครับ ร้านอาหารวันดีๆทางไปปทุมราชวงศานะครับ เอาพ้อคลิปต่อไปครับพี่น้องครับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอเอาลงไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามให้ความรักความแพงนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครับนะครับ วันที่สิบสี่นะครับรถแห่ของเรานะครับ อันนี้ก็เลยมาศึกษาเบิ่งนะครับ ศึกษาเบิ่งศึกษาวิธีศึกษาแนวทางเบิ่งนะครับ เอาพ้อคลิปต่อไปครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพ้อคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ